และในวันนี้ ยิ่งเรามีเงินมากเท่าไหร่ เกมของเราก็จะสมจริงมากขึ้นเท่านั้น และก็มีไอเทมสมจริงสุดโหดรอเราอยู่ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปคิดเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ โอเคครับผมมาสำหรับด้านซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นตัวบอกเงินนั่นเองครับ ว่าตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่ และก็ไอเทมในมือผมตอนนี้เนี่ย นั่นก็คือ Realism Portal นั่นเองฮะ สามารถพาเราไปโลกที่โคตรสมจริงได้ครับผม เอาล่ะ ไหนลองวางดูสิเจ้านี้ครับ อุ้ยคุณผู้ชมมาแล้วอ่ะฮืบกำลังอ่าสั่นๆขึ้นมาเลยนะฮะ ประตูโคตรใหญ่ เออแต่ก่อนไปเนี่ย เราต้องหาเงินก่อนครับผม ซึ่งการที่เราจะหาเงินได้นั้น นั่นก็คือการขุดบล็อกนั่นเองครับ อือหือคุณผู้ชม ดูการพังของบล็อกดิ โคตรสมจริงนะฮะ อ่าแล้วก็ผมลองต่อยน้องวัวดูดิ เจ้านี้เอ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชม ว้ามาแล้วครับ เอาเป็นว่าไหนดูก่อน มีอะไรบ้างนะครับผม เป็นแบบว่าสว่านนะครับ ใช้ตังค์ยี่สิบครับผมวิ่งซื้อได้นี่ ขอเลยแล้วกันครับ โอ้โห ตังค์เหลือศูนย์ครับผม อือหือ อย่างต่อไป สองพัน นั่นเอง มีแบบแท่งไม้หนึ่งล้านด้วยเหรอ โอ้โห เอาเป็นว่ากลับก่อนแล้วกันฮะ ไหนดูซิสว่านอันนี้เนี่ยจะทำอะไรได้นะครับผม ความสามารถไม่มีบอกแฮะ เอาไปวัดลองเลยแล้วกัน ทำไงอ่ะ อุ้ยคุณผู้ชม คลิกขวาแล้วว่าเหมือนมันจะแบบ โอ้โห มันเจาะอะเจาะน้องแก่แบบทะลุเลย น้องวัว โอ้โหคุณผู้ชม เลือดสาดครับเจ้าวันนี้ โหดเกิน แล้วถ้าเป็นบล็อกอ่ะ อ๋อมันจะไม่ได้ขุดบล็อกเหรอ อ๋อได้อยู่คุณผู้ชมนี่ไง ตังกำลังเพิ่มแล้วครับ โอ้โห โคตรเยอะครับผม แบบนี้เนี่ย สองพัน ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าการแทงม็อบก็คือแบบสุดเหมือนกันครับผมนี่ น้องแกะโดนแทงไปเลยอือตัวระเบิด <laughs> กระเด็นเลยอ่ะคุณผู้ชม โหดเกิน เอาอีกครับเฮ้ยสองพันกว่าแล้ว แล้วเหมือนตังมันจะเพิ่มเรื่อยๆเลยเหรอ แบบนี้ก็แจ่มแมวดิครับ น้องวัว เออ เออว่าเดี๋ยวนะ ลุงวิลเลเจอร์ยังไม่ได้ไปหาเลยครับ สวัสดีครับลุง อยู่ไหนกันนะ อุ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชม เห็นปะลุงมันเป็นแบบเหมือนมหาเศรษฐีเลยอะการแต่งตัวนะครับ อะไรวะเนี่ยลุง โอ้โหโคตรเท่เลยนี่หว่า เท่แบบนี้โดนเฉือนหน่อยไหมอุ้ย เดี๋ยวนะ มันคลิกขวาใส่ลุงอะเอาละครับ มันแทงไม่ค่อยได้เลยแบบนี้ ลุงโกงเกิน อุ้ย เรียบร้อยครับผม ได้ตังค์มา ห้าพัน กว่า แบบนี้เนี่ย เราไปซื้ออย่างต่อไปเลยดีกว่าเนาะ let's go เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่ารองเท้ามาราธอนเหรอฮะ ลองซื้อเลยครับ จัดมาดิครับผม เอาล่ะ ไหนลองใส่ดูดิ วิ่งเวลาวิ่งเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ โอ้โหวิ่งแป๊บเดียวคือตังค์เพิ่มเป็นหมื่นแล้วอะวิ่งอะไรวะเนี่ย ของดีนี่หว่า ได้ได้ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย นอกจากอันนี้ราคาหนึ่งล้านใช่ไหม ขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเป็นแบบว่าฟาสต์ฟู้ดเหรอเจ็ดแสนห้าอันนี้เท่าไหร่ห้าแสนนะครับผม โอ้โหยังซื้ออะไรไม่ได้เลย อันนั้นสองล้าน เอาเป็นว่ากลับไปฟาร์มตังก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องนึกวิธีหาตังค์ได้เยอะๆนะครับผม เอาเป็นอะไรดีนะ ตอนนี้อาวุธเราก็มีแค่นี้ด้วยดิ สามารถแบบว่าเจาะม็อบได้นะครับผม แต่เลือดนี่มันแบบพุ่งโคตรโหดเลยจริงๆเฮ้ยตอนนี้ก็จะหนึ่งแสนแล้วมันก็น่าจะได้อยู่นะแทงต่อไปครับโว้ ด้านนู้นมีป้อม pillager อย่างนั้นเหรอ ลองดูหน่อยดีกว่าไปกันครับแต่เราจะไหวไหมวะเนี่ย ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้มาดิแทงเลยครับเออตายครับผมตายตายหรือเปล่าผู้ชมนี่ตัวแตกครับหนึ่งแสนแล้วไอตัวธงโดนไปดิ เจาะทะลุซะอืมตายเรียบร้อยฮะมาดิครับมาดิครับ เราต้องมาหาตังค์ครับผมเออเรียบร้อยมีอีกไหมขอขึ้นไปดูด้านบนหน่อยตอนนี้คือได้มาสองธงแล้วนะครับอู้มีของเยอะอยู่นะเนี่ย อีกตัวหนึ่งเหรอฮะอีกตัวหนึ่งเหรอก็โดนเจาะไปดิผู้ชมเจาะไปครับเจาะไปเออ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราลองขุดเหมืองเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่านะ ขอลองหน่อยได้ที่ขุดนะครับ เพื่อขุดบล็อกพวกนี้เนี่ยแล้วมันจะได้เยอะไงอ่าเป็นตรงนี้แล้วกันลงมาเลยครับโอเคผมขุดไปหูผู้ชมถล่มฮะเจ้านี้บล็อกถล่มเลยอะโหดเกินอะไรวะเนี่ย หืมไหลลงมาเป็นสายน้ำเลยครับผมบล็อก <laughs> อุ้ยถล่มจัดเลยโอ้ อุ้ยแต่ว่ากำลังจะสองแสนแล้วครับจัดว่ารวยนะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายคือห้าแสนนะครับผมเพื่อไปซื้อเหมือนจะเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมถล่มมาเด้ถล่มมาเด้ไกลแล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหมันจะจมน้ำมะเนี่ยโอเคได้แล้วคุณผู้ชมเสก portal มาตรงนี้เลยนะฮะมาดิครับ let's go ห้าแสนนะครับผม ด้านซ้ายเจ็ดแสนห้านี่ไงเอ้ยไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ดนี่หว่าเป็นบ้านเหรอโอเคครับซื้อบ้านมาสักหน่อยแล้วกันตังค์หมดอีกแล้วครับผมแต่มันจะต้องคุ้มแน่นอน ซึ่งถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันก็ต้องวางที่แบบพื้นที่โล่งๆหรือเปล่า เอาล่ะบ้านขนาดใหญ่นะฮะ เดี๋ยวลองวางเป็นตรงนี้เลยละกันครับผม welcome เหรอไหนดูดิโอ้โหคุณผู้ชมโคตรใหญ่เลยครับอะไรวะเนี่ยข้างในมีอะไรหรือเปล่า อู้คุณผู้ชมตังเพียบเลยครับเจ้านี้ขอตังหน่อยได้ไหมอ่ะอุ้ยได้ได้ได้บ้านถล่มโอ้ แย่แล้วแย่แล้วขุดบล็อกตังแล้วบ้านถล่มก็ผมวิอะไรอ่ะ ไหนขอขุดเพิ่มอีกดินี่ไงยิ่งขุดยิ่งถล่มครับกูได้ตังมาเพียบเลยครับผม แล้วรู้สึกว่าพอซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยตังมันจะเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับอุ้ย ห้าแสนแล้วห้าแสนแล้วเอาให้ได้สักอ่าเจ็ดแสนห้าแล้วกันฮะไปซื้ออย่างต่อไปครับผมมาดิขุดมาเลยโอ้ย ตอนนี้ตังน่าจะร่วงมาหมดแล้วนะครับอือหือโอ้ยได้เป็นที่อยู่ของพวกน้องแก่เฉยเลยครับผมเว้ยอะไรเนี่ยตังร่วงเต็มเลยนี่นาเก็บมาดิ บอกเลยว่ารวยจัดๆนะครับอือหือแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างแหลกแล้วผมอะไรวะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวตังจะได้แล้วอ่าคนอีกนิดนึงโอเคนี่ไงเจ็ดแสนห้านะครับมาแล้วครับผมพร้อมกับบ้านที่ถล่มโอเค ของเยอะขนาดนี้เราควรทิ้งหน่อยดีไหมนะ เยอะไปอ่ะเปล่า เรียบร้อยฮะทีนี้เราไปอีกรอบหนึ่งครับผม เจ็ดแสนห้าของเรา ไหนดูดิจะได้เป็นอะไรครับ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งดูแล้วเนี่ยคุ้นๆนะครับผมมันจะเป็นร้านที่ขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม นะโอเคซื้อมาก่อนอึ๊บ แล้วก็ต้องเป็นพื้นที่โล่งๆใช่ไหมงั้นก็เอาเป็นตรงนี้ละกันนะครับวางไปเลยครับผม Congratulation เหรออุ้ยนี่ไงร้านตัว เอ็ม นะครับผมแต่ไม่อยากพูดเท่าไหร่เลยอะไหนลองดูดิ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเราได้อ่ากระป๋องโซดามานะครับโซดาโซดาอ้าอะไรวะเนี่ย ลุงเอาโซดาไหมอุ้ยเหมือนลุงจะรับไปด้วยว่ะโอ้โหแล้วลุงก็ให้ตังค์กับเราครับว้าวแบบนี้ก็แจ่มดิลุงบอกว่า นี่เป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะคุ้มค่ามากๆอืมแจ่มเลยครับโอ้โหข้างในมีเยอะเลยครับผมเอาบอกว่าแจกจ่ายลุงกันดีกว่าเอาไปดิเอาไปดิ โอเคครับ ดูจากตังค์ที่มันเพิ่มมาแล้วเนี่ยคุ้มจริงเลยครับมีหนึ่งล้านแล้วครับผมเป็นไงล่ะโอ้โหตอนนี้เรามีทั้งบ้านใช่ไหมมีทั้งอ่าร้านอาหารนะครับทีนี้ผมละสงสัยไอ้นั่นเว้ยแท่ง stick ราคาหนึ่งล้านบาทอ่ะมันจะทำอะไรได้ฮะมันบอกว่าเป็นแค่ stick นะครับผมแต่ผมไม่เชื่อหรอกลองซื้อมาดูดิอืมตังค์หมดเลยฮะโอ้ยเดี๋ยวคือมันรวมกับ stick ที่ผมมีเลยอะ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้อะราคาหนึ่งล้านบาทเลยไม่ใช่หรออุ้ยได้ได้ได้อะไรอะมันได้กลับเข้าตัวมาครับกลายเป็นพลาสมากันนะครับผมโอ้โหเหมือนมันจะมีพลังอะไรบางอย่างด้วยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลองใช้งานกันดูดีกว่าครับคลิกขวานะครับผมโอ้โหคุณผู้ชมดูมันระเบิดดิเกินอะไรวะเนี่ยระเบิดโหดมากเลยครับหรือว่าเราจะต้องทำลายหมู่บ้านวะเนี่ยระเบิดไปดิอือหือแบบนี้ตังค์เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับผมระเบิดไป Let's go มาครับถือว่าคุ้มค่านะครับผมโอ้โหดูแบบเอฟเฟกต์ระเบิดดิ ลุงผมขอระเบิดฟาร์มหน่อยได้ไหมบึ้มไปดิโอ้โหเละเลยครับอืมระเบิดครับผมไประเบิดระเบิด กระจายฮะตอนนี้เอฟเฟกต์กระจายครับผม ควันขโมงห้าแสนแล้วมาเลยระเบิดไปขอสักสามล้านได้ไหมตอนนี้เนี่ยยิงไปเลยครับอุ้ยหมู่บ้านเละครับผม มาดิมาดิ เอาอีกดิฮะอุ้ยโหคุณผู้ชม เหมือนแบบยิงทีเดียวตอนนี้เนี่ยไปหลักล้านเลยนะครับเจ็ดล้านแล้วโอ้เก้าล้านยิงอีกสิบล้านครับผมอือหืออะไรอ่ะ แบบนี้มันก็แจ่มเกินไปแล้วนะฮะเราสามารถซื้อของอย่างอื่นได้แล้วเนี่ยลองขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าตอนแรกเราซื้อได้แค่นี้ใช่ไหมต่อไปนะครับมีอะไรอีกหรือเปล่าฮัลโหล ชั้นนี้เป็นแบบว่าปืน อาร์ พี จี นะครับผมสองล้านห้าซื้อมาดิอืมรวยต่อไปเป็นแบบว่าคอมที่เหมือนจะมีไวรัสอะไรแบบเนี้ยหกล้านเก้านะครับก็ยังซื้อได้อยู่ดีครับผมมา ชั้นต่อไปโอ้โห ยู เอฟ โอ สิบห้าล้านอาจจะต้องไว้ก่อนหรือเปล่าโอเคครับ ช่วงวันนี้ อาร์ พี จี เนี่ยต้องลองยิงแล้วครับเอาเป็นตรงนี้แล้วกันยิงไปเลยครับผมอุ้ยนั่นนะกระจายเหมือนกันเลยอุ้ยผู้ชมน้องแก่น่าสงสารอะแต่ว่าช่วยไม่ได้นะครับ ยิงไปดิครับผม เออแล้วอันนี้ล่ะ เป็นแบบว่าคอมพิวเตอร์ที่ดูน่าสงสัยอะลองคลิกขวาดูนะครับอุ้ยเดี๋ยวอะไรอะน้องหมาโดนแฮกเหรอโอ้โหเสียงโคตรดังครับอุ้ยแต่ว่าได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะโอ้ จะเป็นแนวแบบว่าแฮกสิ่งมีชีวิตหรือเปล่ามีลุงวิลเลเจอร์อยู่นะครับ ไหนขอลองหน่อยได้ไหมล่ะเจ้านี้ผมแฮกพวกลุงดิอุ้ยโดนกันหมดเลย และทีนี้ผมก็จะยิงระเบิดไปดีครับลุงอืม คนนี้ไม่ตายเหรอเป็นไปได้ยังไงเนี่ยพาร์ทมาแล้วกันนี่พาร์ทมาโคตรโกงอุ้ยมันเป็นฟ้าผ่าคุณผู้ชมกลายเป็นแม่มดนะครับไม่ได้นะ ถล่มทลายครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเป็นทะเลทรายนะครับผมรู้สึกว่าเราไปบึ้มพีระมิดกันหน่อยดีกว่าเอาล่ะเจอแล้วคุณผู้ชมบึ้มด้วยอะไรดีฮะพลาสมากันดีไหมเอาล่ะเข้ามาก่อนอุ้ยเดี๋ยวถ้าผมยิงลงไปตรงกลางเนี่ย ที เอ็น ที มันจะระเบิดไหมครับขอลองดูแล้วกัน อ่าตรงนี้แหละมายิงเลยหุ้ยผู้ชมจัดไปครับ อ๋อผมไม่เห็นด้านล่างว่ะควันมันขโมงเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอะ ที เอ็น ที อ๋อระเบิดไปแล้วคุณผู้ชมใช่ป่าวะยังยัง ควันเพิ่งจะจางฮะโอเคอีกสักรอบหนึ่งครับเจ้าวันนี้ระเบิดไปดิครับผมอืมนี่ไงล่ะอุ้ยยี่สิบล้านแล้วครับมาดิมาดิโอ้ยเจ็บ มาโดนตัวเองได้นะครับต้องระวังนิดนึง ระเบิดไปดิครับผมโอ้โห กระจายฮะเอฟเฟกต์พวกนี้สามสิบล้านแล้วไปของอย่างต่อไป ยู เอฟ โอ นั่นเอง โหอันนี้เริ่มแบบอัปเกรดไปถึงขั้นเอเลี่ยนแล้วอะ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นี่ไงสิบห้าล้านนะครับผมสามารถซื้อได้เลยนี่เก็บมาก่อนด้านบนน่ะโอ้โหยี่สิบเก้าล้านครับ Tesla Cannon นะครับผม แล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นชุดเกราะสงครามเลยวิราคาสี่ล้านซื้อได้โอ้นี่ไงใส่มาเลยนะครับอาจจะป้องกันได้ดีนะ ด้านบนเหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วแสดงว่าเหลือแค่ปืนเทสลาแล้วครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยไปลอง ยู เอฟ โอ ก่อน มาแล้วคุณผู้ชมเอาล่ะลองคลิกขวาดูนะครับอู้สามารถวาง ยู เอฟ โอ ได้ครับผมแล้วถ้าผมอย่างนี้โอ้นี่ไงขี่ได้มาดิครับ <laughs> เจ้านี้ครับผมเรากลายเป็นมนุษย์ต่างดาวเรียบร้อยโอเค เบียนอยู่ข้างบนอ่าหมู่บ้านนะครับซึ่งผมสามารถทำอะไรได้หรือเปล่า ลองดูดิอุ้ยเหมือนจะยิงระเบิดได้เหรอนี่ไงนี่ไงโอ้โหยิงระเบิดทำลายครับโอเคเอาใหม่บินขึ้นมาด้วยความเร็วสูงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำลายข้างล่างไปเลยแบบนี้ฮะ ยืบลงไปแล้วลงไปแล้วตูมโอ้โห เอาว่ะ กลายเป็นอ่ะเอเลี่ยนทำลายล้างโลกเฉยเลยครับตอนนี้แต่ก็สนุกดีนะครับผม เอาละระเบิดไปดิหมู่บ้านอ่ะหึระเบิดไป เอาสามสิบล้านมาเออ โอ้โห เฮ้ยแต่ถ้าผมใช้นี้ยิงเนี่ยอุ้ยโดนตัวเองนี่หว่าพัดมากัน ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยแต่เวลามองด้านบนคือแบบบินโคตรสูงนะฮะโอเคโอเค เอาใหม่ฮึบยิงนี้ไปครับโอเคครับผมผู้ชมมันยิงได้รัวๆเลยนี่หว่าผู้ชมโอ้ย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 แหลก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 ดูดิ แถวนี้นะครับ พังหมดเลยครับผม อ่าโอเคผมอยากลงอ่ะลงเลยได้ไหม อู้แหลกเกินลงไม่ได้ แย่แล้วแย่แล้วแหลกอ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกผิดพลาดสุดๆครับผม คือ เอฟ พี เอส ผมน่าจะเหลือสักประมาณเท่าไหร่หกเองเหรอ โอ้โหใครก็ได้ ช่วยอยู่สิ่งนี้ที ไม่น่าคลิกรัวๆเลยครับ โอ้ย ควันขโมงเกิน เฮ้ยเหมือนจะจบแล้วว่ะคุณผู้ชม ได้โปรดปล่อยผมลงไปยังเหรอยังอีกเหรอโอ้โห พอแล้วพอแล้วตังอ่ะ เมื่อกี้เห็นเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงวะเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมเกมค้างไปแล้วครับโจนี้ <laughs> ผมต้องปิดเลยอ่ะ คือว่านะยังกลับเข้าไปเล่นได้หรือเปล่าหวังว่ามันจะย้อนอดีตนิดนึงนะฮะ โอเคใช่ไหมนะอุ้ยเดี๋ยว เหมือนจะย้อนมาไกลเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ทันได้ซื้อ ยู เอฟ โอ เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาหาตังค์กันใหม่ครับโอเคครับผม ยู เอฟ โอ ของเราก็บึ้มไปเลยสิครับอืมมาดิโอเคครับผมขอแค่สามสิบล้านเท่านั้นเราจะไม่คลิกรวยอีกแล้วนะฮะโอเคโอเคกำลังมาครับผมตอนนี้ได้อยู่ เมื่อกี้คือเล่นแรงไปครับผม <laughs> เกมดับเลยมาสิบห้าล้านใช่ไหมมาอีกดิมาอีกดิเออ มันไส้เหรอไอ้ป้อมนั้นอยู่ดีเกินไปครับขอระเบิดมาหน่อยแล้วกันโอเค บินขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปครับเออตายหรือเปล่าไอ้พวกนี้ตายตายตายอุ้ยผู้ชมแย่แล้วฮะ รู้สึกถึงความค้างครับผมเฮ้ยแต่ผมไม่ได้ยิงเยอะน่าจะไหวอยู่แหละใช่ไหมล่ะ โอ้ยนี่ไงนี่ไง น่าจะได้อยู่ครับโอ้ย แต่ตอนนี้ขอลงมาก่อนโอเคลงได้ถือว่าผ่านเอ้ยไอ้พวกนี้อย่ามาเยอะเกินเออ ตายเลยครับแต่ว่าตังถึงแล้วโอเคมาอย่างนี้ก็ไปซื้อกันดีกว่านะครับผม let's go ของอย่างสุดท้ายที่เราอุตส่าห์เสี่ยงคอมพังนะครับผมในที่สุดก็มีตังค์ซื้อแล้วและสิ่งนั้นก็คือ Tesla Cannon นั่นเองซื้อมาเลยครับ ปืนใหญ่จากอีลอนมัสก์นะครับผมอยากรู้เลยมันจะโหดขนาดไหน เออว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวตายครับซื้อชุดเกราะไว้ด้วยดีกว่า และก็ทีนี้จุดที่ดีที่สุดในการทดสอบเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้แหละครับเจ้านี้ยิงไปเลยครับผม cannon ของเราโอ้ยรู้สึกถึงความพังทลายครับโอ้โหตายเลยเหรอเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมอุ้ยมันพังแบบนี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ โหดเกินนะครับปืนใหญ่จากอีลอนมัสก์ครับผมเหมือนมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยโอ้โห คุณผู้ชมเห็นแบบว่าเศษซากที่กำลังพังตรงนั้นปะนั่นน่าจะเป็นตัวการทำให้เราแหลกครับแย่แล้ว แบบนี้คอมผมมันจะไหวหรือเปล่า โอ้โห ค่อยๆตกลงมาครับรู้สึกแบบนั้นนะโอเคลงมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ แล้วก็ monster ที่กำลังร่วงลงมาพร้อมกับบล็อกนะครับ โอ้โห อู้ แย่แล้ววินี่ไงมาแล้วครับอะไรวะเนี่ยเละหมดเลยนี่หว่าโห พลังของปืนใหญ่เทสลาครับเป็นไงล่ะทำลายล้างโลกเลยครับผม นี่มันหนักกว่า ยู เอฟ โอ อีกอะเนี่ย โหดเกิน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เสียงเหมือนโทเทมนะครับ ซึ่งผมอยากลองยิงอันนึงว่ะแต่คอมผมจะรับไหวหรือเปล่า โอ้โหแล้วดูน้ำดิน้ำมันซัดลงมาก็มีคลื่นด้วยฮะโอ้ย เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูวิวก่อนโอ้โห เป็นไงสุดยอดจัดครับดูดิโคตรใหญ่เลยอะ อยากยิงอีกสักรอบเลยเอาเป็นที่ไหนดี กลางทะเลไหมเออว่ะแล้วก็จะมีน้ำซัดลงมานะครับ นี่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 ถ้าเป็นตรงนี้น่าจะแจ่มนะครับผม เอาล่ะยิงไปเลยครับปึ๊บรอดูผลลัพธ์ฮะว่ามันจะเป็นยังไงกระสุนไปอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็ระเบิดโอ้โห ผู้ชมเห็นคลื่นกระจายวะ เอาล่ะเจ้านี้เราก็น่าจะตายเหมือนกันครับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันก็ผมแต่ว่ากำลังลงมาแล้วเนี่ยโอ้โห แหลกแหลกมันแหลกมากเลยเถาวัลย์ที่แบบว่าสมจริงก็กำลังร่วงลงมาครับเศษบล็อกมหาศาลนะครับผมโอ้ย มาดิมาดิอยากเห็นครับภาพนี้ น้ำที่กำลังซัดครับผม มาเลยพวกอุ้ยอะไรวะน่ะเป็นภาพที่สุดยอดจริงเลยนะครับเฮ้ยลงมาลงมาลงมา โอ้โคตรแหลกอะตอนนี้คือยังลงมาไม่หยุดเลยนะครับซึ่งถึงชั้น bedrock แล้วครับผม น้ำจะซัดมาไหมอะ อยากรู้อะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมนี่มันตกโลกเลยนี่หว่าโอ้โห ก็เกินไป นี่ จุดเริ่มต้นของเราก็คือตกลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวก่อน ถ้ามันจะโหดขนาดนี้เนี่ยผมอยากลองทำลาย ดี เอ็น ว่ะ เออมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะ เขาเรียกว่าเป็นแบบเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เลยฮะต้องได้แวะมาหานะครับผมอ่าเดี๋ยวขี่ ยู เอฟ โอ ขึ้นไปก่อน ยู เอฟ โอ มาสักประมาณตรงนี้ก็ได้แล้วนะฮะ โอเค เฮ้ยขี่ขึ้นไปด้านบนเลย อยากอยู่บนป้อมอ่ะชืบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็จอดตรงนี้ก็ได้ โอเคครับมาแล้วขอระเบิดหน่อย ว่ายังไงมังกร อยากเจอปืนนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจัดให้ครับในสาม สอง หนึ่งยิงมันไปเลยฟิวนะครับผมกำลังระเบิดแล้วโอ้โหนี่ไงอุ้ยเสา obsidian คือแบบพังในพริบตาเลยฮะอุ้ยตัวเราแตกเลยเดี๋ยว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 กลับไปดูก่อนดิ คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเราข้ามมิติไปอีกรอบตอนนี้เนี่ยสภาพที่นู่นจะเป็นยังไงครับผมขอเดาว่ามันไม่เหลือที่ให้ยืนแล้วครับใช่ป่าวะโอ้ยโอ้ กำลังพังเลยอ่ะโอ้ยนี่ไงคุณผู้ชมของจริงครับแล้วผมก็ร่วงไปอย่างนี้เลยเหรอเอ้าสรุปไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยแต่ว่าเห็นเอฟเฟกต์อยู่ฮะเป็นวงแหวนเลยอ่ะโอ้โหกับมังกรตรงนู้นนะครับ อุ้ย The End ล่มสลายครับผม เอาว่าตอนนี้เนี่ยเราซื้อมาครบทุกอย่างแล้วครับพอใจมากๆแล้วครับผมโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวกลับไปจบที่นู่นเดี๋ยวา เออว่ะเราจบโดยการระเบิดที่นี่ไหม ซึ่งเหมือนมันจะเป็นแบบเมืองแห่งอนาคตนะครับโห วิหิมะสมจริงครับผมเอาเป็นว่าตึกนี้แหละตึกจุดศูนย์กลางเลยครับผมก็ยิงมันไปเลยดิเออระเบิดครับโอ้ย ทำลายทุกอย่างครับผมมาแล้วตึกถล่ม let's go โอ้ยแล้วผมก็ต้องจบไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยมันมีชั้นใต้ดินเหรอเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ยอันนี้มันดูน่าสนใจนะ โอ้ย สิ่งปลูกสร้างอย่างเยอะครับกลายเป็นความแหลกครับผมอุ้ยได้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 บอกก่อนบอกก่อน เมืองแห่งอนาคตกำลังล่มสลายนะครับเพียงเพราะปืนของอีลอนมัสก์อย่างเดียวเลยโหโหดจริงดูดิคุณผู้ชม <laughs> กำลังพังเรื่อยๆเลยครับโอ้ เสร็จแล้วเหรอนี่ไง มีห้องใต้ดินที่ถูกเปิดออกด้วยนะครับ เดี๋ยวๆต้องเบาเสียงก่อนโอเคครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ